เดี๋ยวใส่น้ำตาลอันนี้แกให้หน่อย ขอบคุณค่ะ โอ้เก็บแบบนี้ได้เหรอโอ้เก่งมาก ทำไมเวลาเขาเล่นเกมต้องจริงๆสิบนาทีทำแบบนี้ เออ ใส่ เอ็ม เอส จี
ใช่ใส่พริก ขาดยังไงผงเอลซ่า
เยอะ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  ผงเอลซ่า
เอลซ่า โอ้ยน้อยไป
น้อยเหรอ
เออ โอเค นั่นแหละ ใส่หลายแซ่บหลาย
พี่เจ้า ฮะ ไทยกระเทียมพริกแบบนี้
ข้าอยากได้สมุดดินสอนี่คะ
มีอเจ้าอยากได้ผู้เดียว วันหน้าข้าจะพาอเจ้ามาซื้ออีกก็ได้
แล้วถามทำไม
ก็ถามให้อเจ้าตอบ ไม่ได้ถามเพื่อจะพาไป อเจ้าสงสัยสิ่งใด
เอา ก็หุงกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวในหม้อเดียวกันไง ไม่บอกไปนอกเอ้ย
ไปกับคนยังตังนะ ไปกับคนมีตังค์กันด้วยนะว้าว โถ่เอ้ย ของพี่หญิงใหม่อะ
ไหมเว้ย สั่นกับตัวสั่นบ่สะดุดตา
ไหนหยกลอง combo ข้าวแกงสักจานดีๆให้พี่ดูหน่อยว่าเขากินยังไงของเรา
ต้องคอมโบแบบว่า
มีคำมากมายจะพูดมัน
แล้วตั้งแต่วันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเสียแป้งอาจเสียชีวิต
แม่น้อย
เสียเงินไป ห้าพัน บาทในการรักษาจากอาจารย์
เข้าไปหน้า